เซียนหุ้นอัจฉริยะ เจ้าของพอร์ตมูลค่า 5-6 พันล้าน โดยเริ่มต้นเพียงเงินแสน คุณฮงสถาพรงามเรืองพงศ์มีเทคนิคในการเลือกหุ้น และมีแนวคิดในการลงทุนอย่างไร พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ผมกรณ์ คณากร และนี่คือ Stock Addict Podcast รายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของการลงทุน คลิปนี้ครับ เราจะมาพูดคุยกันถึงแนวคิดและเทคนิคต่างๆในการลงทุนของเซียนฮงครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามให้ Stock Addict Podcast และอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อรอรับฟังข่าวสารดีๆจาก Stock Addict Podcast ครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าถึงเนื้อหาครับ เรามาทำความรู้จักเซียนฮงกันสักนิดครับ เซียนฮงหรือว่าคุณฮงสถาพรงามเรืองพงศ์นะครับ เป็นเจ้าของฉายาเซียนหุ้นอัจฉริยะ ผู้ที่สามารถทำผลตอบแทนได้ 50 เท่าภายในระยะเวลา 2-3 ปีครับ เซียนฮงเนี่ยเริ่มต้นด้วยเงินหลักแสนครับ แม้ว่าจะมีเงินสนับสนุนจากทางบ้านบ้าง หลักแสนถึงล้านนิดๆครับ แต่เซียนฮงเนี่ยก็สามารถพัฒนาพอร์ตตัวเองเนี่ยจากหลักแสนหลักล้านนิดๆเนี่ยครับไปจนถึง 5,000 ล้าน เป็นการพิสูจน์ได้ว่าเป็นเซียนหุ้นอัจฉริยะตัวจริงครับ เซียนฮงครับได้บอกไว้ว่าการลงทุนในช่วงแรกเนี่ยสมัยที่เซียนฮงอายุประมาณ 19 ครับก็เริ่มลงทุนแล้ว ช่วงนั้นเนี่ยจะซื้อจะขายหุ้นครับ ฟังเอาจากคนรอบข้างทำให้พอร์ตของเซียนฮงครับไม่ได้เติบโตไปไหน เซียนฮงเนี่ยก็เลยลองมาคิดใหม่ว่าเราเนี่ยควรจะศึกษาให้มันจริงจัง หลังจากนั้นครับเซียนฮงก็ได้ศึกษาตามแบบฉบับของวอร์เรน บัฟเฟตต์และปีเตอร์ลินช์และท้ายที่สุดครับก็ได้กลายมาเป็นนักลงทุนเน้นคุณค่า และปั้นพอร์ตจากแสนไปสู่ระดับ 5-6 พันล้านครับ ทีนี้ครับคุณผู้ฟังเรามาวิเคราะห์แนวคิดและการลงทุนของเซียนฮงกัน โดยเซียนฮงเนี่ยครับพูดไว้คร่าวๆ แต่ผมเนี่ยได้ทำการใส่เพิ่มวิเคราะห์เข้าไปว่าคำพูดของเซียนฮงครับ เวลาที่จะมาดูงบกันเนี่ยมันดูอย่างไง โดยผมแบ่งเป็น 2 ช่วงด้วยกันครับ ช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็น 6 ข้อครับคุณผู้ฟัง เป็นแนวคิดและ 4 ข้อหลังครับ เป็นเทคนิคการลงทุน ผมบอกได้เลยว่าทั้งแนวคิดและเทคนิคสำคัญมากๆครับ เริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับคุณผู้ฟัง ข้อแรกเซียนฮงบอกไว้ว่าต้องอ่านเยอะๆ ฟังสัมมนาให้มากๆ และต้องมีวิชาที่ใช้หาเงินครับ เซียนฮงบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยเป็นเหมือนแหล่งลงทุนครับ แต่เราเนี่ยต้องมีวิชาเพื่อที่จะไปเอาเงินมาจากแหล่งลงทุนนี้ครับ โดยหากคุณผู้ฟังเนี่ยอยากเริ่มศึกษาจริงจัง ผมแนะนำให้ไปฟัง EP 8 นะครับ จะพูดถึงการเริ่มลงทุนว่าเราต้องศึกษาอะไรบ้าง แต่สำหรับคุณผู้ฟังที่ศึกษามาระยะหนึ่งแล้วครับ ผมแนะนำว่าลองไปฟัง Set Official หรือว่า Opportunity Day ครับ โดย Set Official ครับเป็นช่องทางของตลาดหลักทรัพย์ที่สร้างมาเพื่อนักลงทุนที่ต้องการศึกษาการลงทุนอย่างจริงจัง ส่วน Opportunity Day ครับเป็นวันที่ให้โอกาสนักลงทุนและผู้บริหารของแต่ละบริษัทครับได้มาคุยกันว่าในปีนั้นในไตรมาสนั้นๆเนี่ยบริษัทเป็นอย่างไรทำธุรกิจอะไรบ้างเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนก็จะทำให้เราเข้าใจภาพธุรกิจได้มากขึ้นครับคุณผู้ฟัง ข้อ 2 จากเซียนฮงครับคือเข้าใจตลาดในระยะยาวว่าสามารถให้อะไรกับเราได้บ้างผลตอบแทนเท่าไหร่หากตั้งโจทย์ผิดอาจจะไม่ดีต่อเงินของเรานี่คือสิ่งที่เซียนฮงบอกไว้ครับว่าเราเนี่ยต้องเข้าใจตลาดหุ้นว่าตลาดหุ้นครับแท้จริงแล้วเนี่ยสามารถให้ผลตอบแทนได้ที่เท่าไหร่หากเราตั้งโจทย์ผิดมากน้อยจนเกินไปก็อาจไม่เป็นผลดีต่อเงินของเราครับโดยผมเนี่ยได้นำค่าเฉลี่ยย้อนหลังของตลาดหุ้นมาให้คุณผู้ฟังครับอยู่ที่ช่วง 8-15% ช่วง 8-15% คิดเป็นระยะการลงทุนอยู่ที่ 5-45 ปีครับ 45 ปีเนี่ยก็ตั้งแต่ตลาดหุ้นเปิดมาเลยครับคุณผู้ฟัง ค่าเฉลี่ยของการลงทุนย้อนหลังนะครับหากคุณผู้ฟังเนี่ยนำเงินมาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ 10,000 เมื่อ 45 ปีที่แล้วครับปัจจุบันเนี่ยจะกลายเป็น 1,240,000 ไม่ต้องทำอะไรครับคุณผู้ฟังซื้อแล้วก็ตั้งไว้เห็นไหมครับว่าผลตอบแทนของตลาดหุ้นในระยะยาวเนี่ยให้ผลตอบแทนมากอยู่แล้วครับดังนั้นเนี่ยเซียนฮงจึงคาดหวังผลตอบแทนแค่ 7% ต่อปีครับแต่เอาเข้าจริงแล้วก็ทำได้หลาย 10% ต่อปี ดังนั้นครับการคาดหวังผลตอบแทนที่ไม่มากไม่น้อยพูดง่ายๆว่าเป็นผลตอบแทนที่เป็นไปได้ครับก็เป็นโจทย์ที่จะทำให้คุณผู้ฟังไปถึงเป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้นข้อถัดมาครับคือซื้อหุ้นเพราะมันคือการซื้อกิจการไม่ได้ซื้อหุ้นเพราะหวังให้ราคาขึ้นครับตรงนี้เนี่ยผมขอสรุปว่าหากเราซื้อหุ้นเพราะราคาครับคุณผู้ฟังเราจะเป็นเหมือนนักลงทุนระยะสั้นคือราคาขึ้นลงเนี่ยใจเราจะเต้นตุ้มๆต่อมๆแน่นอนว่าราคาขึ้นนิดหน่อยก็อยากขายแล้วราคาลงนิดหน่อยก็อยากขายอีกพูดง่ายๆว่าชีวิตไม่เป็นสุขกันเลยทีเดียวครับแต่ก็เป็นวิถีการลงทุนของแต่ละคนครับผมไม่ขอบอกว่าแบบไหนผิดแบบไหนถูกแต่สำหรับผมครับผมเลือกการลงทุนระยะยาว ข้อถัดมาครับคุณผู้ฟังคือการมองหาผู้บริหารที่ซื่อสัตย์เก่งและมีไฟข้อมูลเหล่านี้ครับคุณผู้ฟังไม่ยากเลยครับแค่พิมพ์ชื่อผู้บริหารตามด้วยชื่อหุ้นของบริษัทแค่นี้ก็สามารถหาบทความได้มากมายครับหรือนอกจากนั้นเนี่ยคุณผู้ฟังสามารถพิมพ์หุ้นยั่งยืนปี 2562 ครับ จะมีการประกาศออกมาทุกๆสิ้นปีครับ ประมาณเดือนตุลาว่าหุ้นใดบ้างที่ได้เข้ามาคำนวณดัชนีหุ้นยั่งยืน หากคุณผู้ฟังสงสัยว่าหุ้นยั่งยืนคืออะไรครับ ผมอธิบายให้ฟังง่ายๆว่าเป็นหุ้นที่ตลาดหลักทรัพย์ครับได้ทำการวิเคราะห์มาแล้วว่าหุ้นเหล่านี้เนี่ยเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมสังคมและบรรษัทภิบาลหรือจริยธรรมในการบริหารนั่นเอง สามารถรับฟังเรื่องของดัชนีเพิ่มเติมได้ที่ EP 22 ครับ ข้อถัดมาครับคุณผู้ฟังคือลงทุนในกิจการที่เข้าใจได้ประมาณการกำไรได้และเสี่ยงต่อปัจจัยภายนอกน้อย อธิบายแบบนี้ครับ บริษัทที่ดินฟ้าอากาศมีผลมากๆครับ คุณฮงเนี่ยจะเลี่ยงการลงทุน หรือบริษัทที่มีผลต่อการขึ้นลงของค่าเงินมากจนเกินไป มีผลต่อภัยธรรมชาติ มีผลต่อราคาสินค้ากับปัจจัยภายนอก ปัจจัยโลกเยอะมากจนเกินไปเนี่ย คุณฮงก็จะเลี่ยงการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ครับ โดยการคาดการกำไรครับ หรือการลงทุนในบริษัทที่คาดการกำไรได้เนี่ย แน่นอนครับว่าเราต้องเข้าใจเรื่องของ PE ROE ROA และตัวเลขทางการเงินต่างๆครับ คุณผู้ฟังเนี่ยสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก EP 14 นะครับ คือการฝึกอ่านงบครับ ข้อถัดมาครับคุณผู้ฟังไม่เล่นหุ้นปั่น หุ้นที่มีรายได้และกำไรไม่แน่นอน อย่างนี้คุณฮงก็ไม่เล่นครับ สำหรับหุ้นเนี่ยเราจะดูได้อย่างไรว่าเป็นหุ้นปั่น คุณผู้ฟังลองไปดูกราฟหุ้นนะครับ หากราคาเนี่ยขึ้นสูงครับ แต่กำไรเนี่ยไม่ไปไหนเลย แล้วเราประเมินแล้วครับว่าจากการลงทุนในอนาคตเนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้กำไรของบริษัทโต แต่ราคาครับวิ่งไปไกล แบบนี้ถือเป็นหุ้นปั่นเช่นกันครับ และหุ้นที่มีกำไรไม่แน่นอนครับ ก็สามารถเรียนรู้ได้จากการอ่านงบครับคุณผู้ฟัง EP 14 นะครับ การอ่านงบเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับ มันจะช่วยให้คุณผู้ฟังเนี่ยเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ก็จบกันไปแล้วนะครับคุณผู้ฟังสำหรับแนวคิดการลงทุนของเซียนหงมี 6 ข้อด้วยกัน ผมขอทวนเร็วๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือข้อแรกครับ อ่านเยอะๆ ฟังสัมมนาให้มาก ต้องเข้าใจ ต้องมีวิชาในการหาเงินครับ ข้อที่ 2 เข้าใจตลาดในระยะยาวว่าสามารถให้อะไรกับเราได้บ้าง และผลตอบแทนเท่าไหร่ที่เราควรคาดหวัง ข้อถัดมาคือ ซื้อหุ้นเพราะเราลงทุนในตัวกิจการ ไม่ได้ซื้อเพราะหวังให้ราคาขึ้นครับ ข้อถัดมามองหาผู้บริหารที่ซื่อสัตย์เก่งและมีไฟ อีกข้อครับคือกิจการที่เข้าใจได้ประมาณการกำไรได้ ข้อสุดท้ายครับของแนวคิดคือไม่เล่นหุ้นปั่น เป็นหุ้นที่มีกำไรแน่นอน ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับแนวคิดของเซียนฮง ทีนี้ครับคุณผู้ฟังเรามาต่อกันที่วิธีการการลงทุนของเซียนฮงครับ ส่วนนี้เนี่ยผมได้ใส่การวิเคราะห์เข้าไปเยอะประมาณหนึ่ง ฟังแล้วก็อาจจะไม่ใช่เนื้อหาที่เซียนฮงพูด 100% ครับ เพราะว่ามันคือการวิเคราะห์ของผมใส่เข้าไปด้วย ส่วนแรกที่เซียนฮงพูดครับคือ หุ้นเนี่ยมีมากมาย แต่เซียนฮงเนี่ยจะเลือกลงทุนในหุ้นที่ราคาครับมีการขึ้นลงผิดปกติ ราคาหุ้นที่มีการขึ้นลงผิดปกติครับ เซียนฮงบอกว่ากำไรเนี่ยโตครับ แต่ราคาเนี่ยตกลงแบบนี้ครับ เซียนฮงก็จะเริ่มไปแกะงบว่าทำไมเนี่ยราคาลงแต่กำไรขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยถ้ากำไรโตครับ ราคาหุ้นควรโตตาม ดังนั้นเนี่ยมันเป็นการขึ้นลงที่ผิดวิสัย เซียนฮงก็จะไปแกะงบดูครับว่าที่ราคาลงเนี่ยลงเพราะเหตุใด ถ้าลงเพราะเป็นการขายทำกำไร หรือลงเพราะเป็นแค่ข่าวปลอมๆครับ เซียนฮงก็จะทำการซื้อหุ้นตัวนั้น แต่กิจการที่เซียนฮงจะเลือกลงทุนครับ นอกจากจะเป็นกิจการที่ under value หรือว่าราคาเนี่ยต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงแล้ว ต้องเป็นกิจการที่สามารถลงทุนด้วยเงินทุนต่ำ ซึ่งตรงนี้ครับก็เป็นรูปแบบของ growth stock ในอดีตนะครับ แต่ปัจจุบันครับผมมองว่ากิจการหลายๆกิจการเนี่ยต้องเติบโตด้วยหนี้สินครับ การเติบโตด้วยเงินสดสุทธิเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่การดึงหนี้มาช่วยโตเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีกว่าครับ ตามแนวคิดของโรเบิร์ต คิโยสกิว่าการลงทุนใดก็ไม่ประเสริฐเท่าลงทุนด้วยเงินผู้อื่นครับ แต่แน่นอนครับว่าการลงทุนด้วยเงินผู้อื่นเนี่ยมีความเสี่ยง คุณผู้ฟังสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก EP 12 เรื่องของ ROE ครับ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับหนี้สินและเรื่องของกำไรครับ ข้อถัดมาครับคุณผู้ฟัง หลังจากที่เซียนฮงหาหุ้นแล้วครับ เซียนฮงก็จะเริ่มทำการประเมินราคาครับ ว่าราคาควรเป็นเท่าไหร่ โดยวิธีการประเมินราคาของเซียนฮงครับ คือใช้สิ่งที่เรียกว่า Forward PE หรือก็คือการประเมินกำไรในอนาคตนั่นเองครับ โดยเจ้า Forward PE ตรงนี้ครับ เซียนฮงบอกว่า PE ณ ปัจจุบันเนี่ยที่ซื้อครับ จะไม่ให้เกิน 15 พูดง่ายๆว่าถ้าเกิน 15 ครับ เซียนฮงก็อาจจะคิดใหม่ นอกจากว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยอาจจะดีจริงๆ แต่เซียนฮงบอกไว้ว่าแค่ 15 ก็ถือว่าเยอะมากแล้วครับ และที่สำคัญต้องไม่มีหนี้สูงจนเกินไป ถึงจะเป็นหุ้นที่เซียนฮงเลือกลงทุนครับ หลังจากที่เลือกหุ้นประเมินราคาหุ้นเรียบร้อยแล้วครับ สิ่งที่เซียนฮงทำต่อมานะครับ คุณผู้ฟังคือการกระจายความเสี่ยงครับ การกระจายความเสี่ยงของเซียนฮงเนี่ยคือการแบ่งไม้ แบ่งเป็น 30 30 30 และ 10 ครับ พูดง่ายๆจะมีการซื้อ 4 ครั้ง หากซื้อครั้งแรกครับ แล้วราคาเนี่ยตกลงไป 8% คือผิดทางแล้วนั่นเอง เซียนฮงก็จะทำการคัดออกมาครับ แต่หากว่าเซียนฮงเนี่ยซื้อแล้วถูกทางครับ ก็จะซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ปัจจุบันครับเซียนฮงเนี่ยไม่ได้ใช้สูตรนี้แล้ว เพราะขณะที่ใช้สูตรนี้ครับ พอร์ตเซียนฮงเนี่ยยังไม่ได้เติบโตมากเป็นหลัก 10 ล้าน เซียนฮงยังใช้สูตรพื้นฐาน 70 เทคนิคอล 30 คือดูพื้นฐานดูงบ 80% และดูกราฟอีก 30 ปัจจุบันครับเซียนฮงใช้รูปแบบ 99 1 คือดูพื้นฐาน 99 และดูกราฟแค่ 1% ครับ โดยปัจจุบันเนี่ยเซียนฮงก็บอกว่าการที่จะมาซื้อๆขายๆครับมันยากแล้ว เพราะพอร์ตของเซียนเนี่ยใหญ่มาก ต้องทำการเลือกหุ้นที่พื้นฐานเป็นหลักครับ และนอกจากนั้นก็มีการเลือกใช้สิ่งที่เรียกว่า Margin of Safety ครับ คือการซื้อหุ้นที่ราคาเซลล์นั่นเอง สมมุติว่าเราประเมินราคาครับ ว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ 10 บาท เราก็อาจจะรอ 8 บาท 9 บาท 7 บาทครับ เพื่อให้เราเนี่ยซื้อที่ราคาเซลล์ เป็นการประกันความเสี่ยงอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเอง สำหรับเรื่องของการกระจายความเสี่ยงครับ คุณผู้ฟังสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ EP 9 ครับ เป็นเรื่องของการลงทุนในวิกฤตและการกระจายความเสี่ยง ข้อสุดท้ายครับของการซื้อหุ้นแบบเซียนฮง เริ่มแรกเราหาหุ้นใช่ไหมครับ หาหุ้นเสร็จแล้วเราประเมินราคา ประเมินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกเข้าอย่างชาญฉลาดครับ คือกระจายความเสี่ยง อย่างสุดท้ายครับคุณผู้ฟัง คือถือหุ้นให้ถึงเป้าหมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ายากที่สุดแล้วครับในการลงทุน เซียนฮงบอกว่าถือหุ้นครับต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไป อาจจะเป็น 6 เดือน 1 ปี 2 ปี 5 ปี หรือมากกว่านั้นครับ โดยเซียนฮงเนี่ยได้บอกไว้ว่าในช่วงแรกของการลงทุนครับ ราคาหุ้นขึ้นขึ้นลงลงนิดเดียวเนี่ยก็อยากจะซื้ออยากจะขายแล้ว เพราะเราครับไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่หลังจากที่เซียนฮงครับเปลี่ยนมาลงทุนระยะยาวแล้วเนี่ยเซียนฮงครับให้เวลากับการลงทุนมากขึ้น เพราะเซียนฮงครับเข้าใจว่าการเติบโตของกำไรต้องอาศัยเวลาเป็นตัวพิสูจน์ครับ ดังนั้นเนี่ยการลงทุนควรมีเป้าหมายการลงทุนที่ชัดเจนครับ ว่าจะลงทุนกี่ปี ลงทุนนานเท่าไหร่ ผลตอบแทนเท่าไหร่ โดยหากคุณผู้ฟังครับอยากลงทุนระยะยาว แต่ปัจจุบันเนี่ยยังเปิดนั่งดูราคาหุ้นไม่ต่ำกว่าวันละ 10 ครั้ง 20 ครั้งเนี่ยยังถือว่าเยอะมากจนเกินไปครับคุณผู้ฟัง การลงทุนระยะยาวจริงๆเนี่ยดูราคาหุ้นแค่วันละ 2-3 ครั้งเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากแล้วครับ นอกจากว่าเราวางแผนจะซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งครับ เราอาจจะมานั่งติดตามดูราคา 2-3 วันก่อนซื้อก็เป็นไปได้ครับ หากคุณผู้ฟังเนี่ยรู้สึกว่าดูราคาแค่ 2-3 วันน้อยไปหรือเปล่า จริงๆแล้วครับ เราสามารถดูราคาย้อนหลังและเข้าใจความเป็นไปของหุ้นตัวนั้นได้ด้วยกราฟครับ ซึ่งเป็นวิชาที่ไม่ได้ยากมากมายเลยครับคุณผู้ฟัง แค่เราต้องให้ความสำคัญกับข้อคิดข้อแรกของเซียนฮงคือศึกษาให้มากครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแนวคิดการลงทุนของเซียนฮงทั้ง 10 ข้อครับ ผมสรุปให้คุณผู้ฟังฟังอีกรอบนะครับ คือข้อ 1 ครับ อ่านเยอะๆ ฟังให้มาก เรียนรู้ให้มาก มีวิชาไปใช้หาเงิน ข้อที่ 2 ครับ เข้าใจตลาด จะได้คาดหวังผลตอบแทนที่มีเหตุผล ข้อ 3 ครับ ซื้อหุ้นเพราะลงทุนในกิจการ ข้อ 4 เลือกผู้บริหารที่มีความซื่อสัตย์ มีความเก่ง และมีไฟ ข้อที่ 5 ครับคุณผู้ฟังคือลงทุนในกิจการที่เข้าใจได้และสามารถประมาณการกำไรได้ครับและอีกข้อครับคือไม่ลงทุนในกิจการที่มีความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกมากจนเกินไปจนทำให้เราเนี่ยไม่สามารถคาดการกำไรได้ข้อถัดมาครับคือไม่เล่นหุ้นปั่นดูหุ้นที่มีกำไรหรือรายได้ที่แน่นอนและเป็นหุ้นที่ไม่ล้มหายตายจากตลาดหุ้นครับหมายถึงว่าไม่ลงทุนในธุรกิจที่อยู่ในธุรกิจตะวันตกดินครับตะวันตกดินก็ยกตัวอย่างเช่นสื่อสิ่งพิมพ์แผ่นฟิล์มอะไรพวกนี้ครับเราจะเห็นกันได้ว่าปัจจุบันคนไม่ค่อยใช้เหล่านี้ครับก็ถือเป็นธุรกิจตะวันตกดินก็จบไปแล้วครับแนวคิดของเซียนฮงถัดมา4ข้อครับสำหรับการลงทุนผมทวนให้อีกรอบคือข้อแรกครับมองหาหุ้นที่ผิดราคา พอเรามองหาหุ้นที่ผิดราคาแล้วครับเราก็ต้องประเมินราคาได้หลังจากที่เราประเมินราคาเรียบร้อยเราก็ลงทุนอย่างชาญฉลาดคือมีการแบ่งไม้มี Margin of Safety นั่นเองครับหลังจากนั้นครับก็ถือหุ้นให้ถึงเป้าหมายครับก็จบลงไปแล้วนะครับคุณผู้ฟังสำหรับแนวคิดการลงทุนแบบเซียนฮงทีนี้ครับผมรบกวนคุณผู้ฟังนะครับช่วยกันแชร์เคล็ดลับการลงทุนของคุณผู้ฟังครับสักหนึ่งข้อไว้ใต้คอมเมนต์ครับหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเป็นคนแรกเลยครับเพราะว่าผมเนี่ยอยากให้ช่องนี้ครับเป็นพื้นที่หาความรู้สำหรับนักลงทุนทุกคนครับเพราะว่าหากประเทศเราครับมีคนที่เข้าใจเรื่องของการลงทุนมากขึ้นมีประชากรที่มีประสิทธิภาพมีความรู้ด้านการลงทุนเนี่ยครับประเทศของเราก็จะพัฒนาไปได้ไกลยิ่งขึ้นครับมาสร้างโลกแห่งการลงทุนเปิดโลกแห่งการลงทุนให้กับคุณผู้ฟังท่านอื่นๆกันครับคุณผู้ฟังเพื่อที่เราเนี่ยจะได้อยู่ในสังคมที่ดีขึ้นสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับที่อยู่ฟัง Stock Addict Podcast กันจนจบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรอรับฟังสาระดีๆจากช่อง Stock Addict Podcast นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านและขอราตรีสวัสดิ์ครับขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับจาก Stock Addict Podcast ครับผม